วิธีการซื้อแพ็กเกจเสริมอินเทอร์เน็ตของ วันทูคอล AIS นะครับ วิธีการจะเป็นอย่างไรผ่านแอปพลิเคชัน my ais ครับผม ง่ายๆท่านผู้ชม เราไปดูชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับ วิธีการซื้ออินเทอร์เน็ตนะครับของ AIS วันทูคอล จะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมกันเลยครับผม เบื้องต้นท่านผู้ชมต้องเข้าไปที่แอปพลิเคชันของ my ais นะครับ ก็จะเป็นแอปของ my ais นะครับ เข้าไปเลยครับผมนะครับ เข้าไปแล้วปุ๊บก็ทำการล็อกอินด้วยเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ แล้วก็ ล็อกอินให้เรียบร้อย กดไปที่แพ็กเกจนะครับผมแพ็กเกจปุ๊บก็จะมีส่วนของแพ็กเกจเสริมแพ็กเกจต่างๆแพ็กเกจของคุณ แนะนำคลิกที่แพ็กเกจเสริมเน็ตตรงนี้นะครับผมจิ้มเลย จากนั้นก็คลิกที่นะครับ จะมีรายละเอียดของวันระยะเวลาด้านบนนะครับ แล้วก็ส่วนของปริมาณจิกด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ราคาตรงกลางนี้นะครับผมก็จะมีเน็ตเต็ม speed อันนี้ก็คือเต็ม speed max speed เลยนะครับ ก็เริ่มต้นที่ 9 บาทท่านผู้ชม 1 วัน 1 วัน 9 บาทที่ 100 เมกนะครับ 1 วันแบบภาพมากสุดก็จะเป็นที่สักครู่นะครับผม ก็จะเป็นที่8จิก89 บาทนะครับ 1 วันนะครับ 3 วัน 7 วันตามราคาเลยครับผม ส่วนใหญ่แล้วผมจะใช้เป็นอินเทอร์เน็ต non-stop นะครับนี่นะฮะ non-stop แล้วก็ใช้หลายวันหน่อยท่านผู้ชม 180 วันก็จะประมาณ 1,200 ก็เดือนละ 200 บาทเนาะ6 2 12 180 วัน 1,200 บาท นี่ก็จะคุ้มค่าหน่อย แต่ว่าเน็ตอาจจะช้าหน่อยนะครับ1เมกแต่ถ้าเป็นวันทูคอลส่วนใหญ่แล้วเน็ตจะโอเคท่านผู้ชมจะไม่ค่อยช้าเท่าไหร่นะครับสำหรับวันทูคอลเนาะแต่ถ้าเป็นเน็ตถ้าเป็นปี 1 ปีก็ 1,800 นะครับสำหรับ1เมกเนาะถ้าเป็น4เมกจะเป็น 2,500 จะเร็วขึ้นมาหน่อยนะครับผมแต่ถ้าเป็นเน็ตราคาพิเศษท่านผู้ชมเน็ตราคาพิเศษนะครับตรงนี้นะครับก็ จะคุ้มค่าหน่อยก็คือจะถูกลงมาหน่อยนะครับถ้าเป็น 7 วันก็อยู่ที่ 99 บาทนะครับ5จิกด้วยกันหากเป็น 7 วัน 3 จิกก็ 79 บาทนะครับผมก็แนะนำไปที่ 99 บาท 5 จิก 7 วันก็คุ้มค่าอยู่ท่านผู้ชม แต่ถ้าเป็น 15 วันก็จะเป็นส่วนของ 6 จิก 149 บาทนะครับแล้วก็หากเป็น 7 จิกก็จะเป็นอยู่ที่ 159 บาทแต่ก็จะเป็น ซื้อผ่านและปิด LINE Pay นะครับตรงข้างล่างนี้เนาะแต่จะเป็นธรรมดาคือเป็นตัวนี้นะครับผมโอเคเนี่ยราคาพิเศษที่ผมซื้อตัวนี้นะราคาพิเศษ5จิก กดซื้อ 99 บาทเลยครับผม กดซื้อปุ๊บนี่ท่านผู้ชมก็จะมีรายละเอียดว่าอินเทอร์เน็ต 99 บาทความเร็วสูงสุด 5 จิกนาน 7 วัน 99 บาท 7 วันเน็ต 5 จิก max speed ท่านผู้ชมถือว่าโอเคเลยนะ ลดแล้วทุกแพ็กเกจนะครับประมาณนี้นะครับผมแล้วก็กดยืนยันที่ซื้อเลยนะครับกดยืนยันเลย ปึ๊บแล้วก็รอสักครู่เราก็จะตัดเงินผ่านเบอร์โทรศัพท์ของเราคิดเงินจากหมายเลขหรือว่าคิดเงินจากได้ปิด LINE Pay ก็ได้หากเป็นคิดเงินจากหมายเลขของเราก็กดยืนยันได้เลยนะครับแต่ถ้าหากจะคลิกจ่ายผ่านและปิด LINE Pay ก็ได้เช่นเดียวกันท่านผู้ชมตรงนี้นะครับแล้วก็กดยืนยันเช่นเดียวกันนะครับผมโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมกดผ่านการซื้อผ่าน หมายเลขของผมธรรมดาก่อนนะครับ ตัดเงินจากซิมของเรานะครับผมแล้วก็กดยืนยันนะครับ เป็น105 บาทเนาะเพราะว่ามีค่า VAT 7% ด้วยนะครับกำลังดำเนินการรอรับ SMS กดสำเร็จนะครับ โอเค แพ็กเกจมาแล้วท่านผู้ชม ลองเปิดดูก่อน SMS ข้อความมาแล้วครับ แพ็กเกจอินเทอร์เน็ต 99 บาท ความเร็วสูงสุด 5 จิก ใช้ได้นาน 7 วัน เริ่มใช้ได้เลยครับผม อินเทอร์เน็ตก็คือ Max Speed นะท่านผู้ชม เยี่ยมเลยครับผม เยี่ยมเลยครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับผมสำหรับการซื้ออินเทอร์เน็ตของ AIS แพ็กเกจเสริมนะครับ มีหลายรูปแบบเลยท่านผู้ชมผ่านแอป my AIS นะครับผมท่านผู้ชมซื้อเน็ตกันอย่างไรบ้าง ซื้อแพ็กเกจเสริมแพงหรือไม่อย่างไร ก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปด้วยนะครับ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ